วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคนะผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox Map All Star Tower Defense นะครับในวิดีโอนี้นะครับผมจะมาทำ What If นะครับผมเป็นถ้าหาก Mihawk หก ดาวสามารถใช้ Orb Mihawk ห้า ดาวได้ damage จะขนาดไหนนะครับสำหรับใครที่ไม่ได้กดไลค์วิดีโอนี้ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเพราะว่าวิดีโอนี้ผมคำนวณค่อนข้างเยอะนะครับถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับขอสัก ห้าพัน ไลค์นะครับผมวิดีโอนี้ขอบพระคุณมากๆครับที่กดไลค์วิดีโอฝากกด sub ด้วยนะครับจะ เก้าแสน ด้วยโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับผมด้วยตัวที่ Mihawk ครับผม Mihawk ตอนนี้มี หก ดาวนะครับ อีโวโดยใช้อ่าสิบตัวนะครับผมกับมีอยู่ในตู้ Z ด้วยนะครับทุกคนนะครับนี่คือวัตถุดิบในการ อีโวนะครับใครที่จะไปหา Mihawk ก็เชิญเลยนะผมผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่สุ่มตู้แน่นอนนะครับถ้าถามว่าพี่ครับแล้วอะไรมายืนยันว่าตู้มันจะเข้าคือมาราโอบอกนะครับว่ามาอยู่ใน source code แล้วนะครับว่ามันจะ run เข้าตู้นะครับทุกคนอันนี้คือชัวร์ได้เลยว่ามันเข้าตู้แน่นอนนะครับตัวนี้มันดีกว่าเบบี้นะครับผมมันดีกว่านิดหน่อยนะครับแต่ว่าผมคิดว่ามันก็คุ้มอยู่นะครับเพราะว่ามันตีเป็นโคนด้วยนะครับโอเคตัวเมื่อก่อนนะครับผมมันเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับเป็น meta นะครับตีเร็วนะครับตีไกลมากๆเลยนะครับแล้วมันมี orb ด้วยนะครับผม orb มันมีชื่อว่านี่ครับผม The Hawk Off นะครับผมนี่เอ่อต้องใช้ได้แค่โซโลหมายถึงโซโลในในในนี้นะครับผมนี่หมายถึงว่าตัวมันชื่อโซโลนะครับผมมาเลยต้องใช้กับ Mihawk อย่างเดียวนะครับไม่มีวงเล็บซีเรียสนะครับผมก็คือไอตัว orb เนี่ยมันใส่ได้แค่ Mihawk ห้า ดาวอย่างเดียวนะครับผมไม่สามารถใส่กับ หก ดาวได้นะครับวิดีโอนี้สมมุติเท่านั้นนะครับทุกคนนะฮะเอาขำๆฮาๆแล้วกันนะครับโอเคถ้าสมมติใส่ให้กับ Mihawk เนี่ยไออันเนี้ยนะครับ damage มันจะเพิ่ม หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพิ่มทั้งตอนวางแล้วก็ตอนอัปเกรดนะครับทุกคนนั่นหมายความว่าถ้าวางไปปุ๊บเนี่ยคือ damage มันจะบวกไปเลยนะผม หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งมันเยอะมากๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็น Mihawk แบบปกติเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้แลเยอะมากนะครับเป็นตัวที่สามารถเล่นได้นะครับแต่สมมุติถ้ามันใส่กับ หก ดาวแล้วครับผมโอเควันนี้เดี๋ยวเรามาคำนวณเล่นๆกันนะครับคือออฟ Mihawk เนี่ยมันได้จากไหนนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับไปที่ตรงออฟนะครับนี่ฮะถ้าโลกสองก็ไปอยู่ที่ shop ครับผมมันจะมีอยู่นะฮะมาที่ออฟครับแล้วก็เลื่อนลงมาครับผมเลื่อนลงมานะครับนี่ฮะนี่ครับก็สามารถ craft ได้นะครับผมสำหรับคนที่เล่น ห้า ดาวนะเออวิดีโอนี้คือผมอยากจะย้ำบ่อยๆเลยครับเพราะว่าผมแค่สมมุติขึ้นมาครับเพราะว่าไอ้ Mihawk เนี่ยหกดาวมันใส่ออฟห้าดาวไม่ได้นะครับมันใส่ไม่ได้แต่ด้วยความที่ damage มันแลดูเวอร์นะครับออฟมันเพิ่มตั้งเยอะครับผมมันเพิ่มตั้ง หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะใครๆก็อยากรู้ใช่ไหมเออโอเคเดี๋ยวเราไปดูครับว่าถ้าสมมุติว่ามันใส่ออฟเนี่ย damage จะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นข้อความไว้นะครับฉะนั้นวิดีโอนี้ต้องดูนะครับผมแล้วก็พยายามดูนะครับว่า damage มันเพิ่มเท่าไหร่นะครับผมโอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ไปดูกันเลยดีกว่านะครับในโหมด Infinite Extreme ครับผม โอเคครับผมทุกคนครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าถ้า Mihawk สมมุตินะครับอันนี้ไม่ใช่เรื่องจริงนะอันนี้สมมุตินะครับว่าถ้า Mihawk สามารถใส่ออฟของ Mihawk ห้า ดาวได้นะครับ Mihawk หก ดาวนั้นจะเก่งขนาดไหนนะครับผมตัวที่ผมใช้นะครับมีเลเวลอยู่ที่หนึ่งร้อยสามนะครับผมหนึ่งร้อยสามนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มวางกันเลยนะครับปกติแล้วเวลาเราวางเนี่ยส่วนมากทุกคนจะมาวางตรงนี้ใช่ไหมคือจริงๆอ่ะผมแนะนำให้วางแถวๆตรงกลางๆนี้หรือว่าตรงนี้มากกว่านะเพราะว่า Mihawk เนี่ยพออัพตันนะครับมันรู้สึกว่ามันมันตียังแบบว่ายังไม่สุดตรงนี้นะครับผมแนะนำว่าตีตรงนี้ก็ได้วางตรงเนี้ยนะครับเพราะยังไงคือตรงข้างหลังเนี่ยมันก็จะขยับมานะครับเอาเป็นว่าในวิดีโอนี้ผมขอรีวิวตรงจุดนี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาลองดูจุดนี้ว่ามันจะดีหรือไม่ดียังไงนะครับโอเค Mihawk เนี่ยพอเราวางนะครับผมค่า cost อยู่ที่ หมื่น นะครับ หมื่นห้าร้อย นะพอเราวางไปปุ๊บเนี่ย damage จะอยู่ที่ เก้าพัน นะผมสามร้อยสิบหกนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่ผมสมมุติขึ้นมาถ้า Mihawk สามารถใส่ออฟ Mihawk ห้า ดาวได้นะครับคือออฟของ Mihawk ห้า ดาวอย่างที่ผมบอกไปครับคือมันจะเพิ่มทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ damage ทั้งวางนะครับทั้งอัปเกรดนะครับเรามารอดูกันว่าจะโหดขนาดไหนตอนผมวางนะครับตอนนี้ เก้าพันสามร้อยสิบหก นะครับถ้าสมมุติมันใส่ออฟอยู่เนี่ยพอวางเนี่ย damage จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น นะครับสี่ร้อยยี่สิบสี่นะครับผมอันนี้คือต่อหนึ่งครั้งนะครับต่อการตีหนึ่งครั้งย้ำอีกครั้งนะครับว่า หนึ่งแสนสามหมื่น ครับถ้ามีออฟแล้ววางเลยเนี่ยคือบอกเลยว่าแรงมากนะครับถ้าเราอัพไปหนึ่งขั้นนะครับหนึ่งขั้นปกติคือมันจะตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้มันจะเพิ่ม หมื่น นะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบ ใช่ไหมครับถ้าเกิดผมวางไปเนี่ยมันจะบวกไปทั้งหมด สองแสน ครับผม สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบ นะครับถ้าเราอัพไปตรงนี้ปุ๊บ damage ตรงเนี้ยนะครับมันจะเด้งเป็น สี่แสน นะครับผมทุกคน สี่แสนสี่พัน นะครับ สี่แสนห้าพัน อะไรประมาณนี้นะครับตรงนี้นะครับต่อหนึ่งครั้งต่อการโจมตีนะครับผมซึ่งแรกๆเนี่ยมันตีนานอยู่แล้วนะครับแปดวิมันตีนานนะครับผมก็ถือว่าแรงอยู่ดีครับถ้าสมมติมีออฟนะครับต่อมาขั้นที่ขั้นที่สองนะครับผมมันก็เหมือนกันนะครับก็บวกไปอีกเหมือนเมื่อกี้นะครับก็คือ สองแสนเจ็ดหมื่น นะครับนะ สองแสนเจ็ดหมื่น ก็บวกไปปุ๊บ บวกอันเก่าครับอันเก่าคือ สี่แสน นะครับบวกอีก สองแสนเจ็ดหมื่น ไปตอนนี้ damage จะอยู่ที่ หกแสน นะครับ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับผมตีกลมๆคือ หกแสนแปดหมื่น นะครับแบบ Full เอ โอ อี ครับตรงนี้ นะฮะ หกแสนแปดหมื่น ผมบอกเลยว่าแรงมากนะครับอันนี้ยังไม่ได้ buff นะครับถ้า buff ก็คือโหดเลยนะฮะโอเคต่อมาขั้นที่สามครับผมขั้นที่สามจะบวกนะครับปกติจะบวกอยู่ที่ แปดหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับถ้าสมมติบวกไปอีก หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ จะบวกไปนะฮะ damage จะอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ครับก็บวกอันเก่าไปอีกปุ๊บ นี่ฮะตอนนี้ damage นะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นหกพัน ครับทุกคน หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่นหกพัน ตีแบบโคนนี่ครับหนึ่งล้านตรงนี้อัพต่อไปเลยผมอยากรู้ว่าตอนสุดมัน damage เท่าไหร่ใช่ไหมทุกคนอัพไปครับบวกไปอีก สองแสนหกหมื่นห้าพัน ครับอันนี้คือปกติแต่เราบวกไป หนึ่งพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับจะเป็น สามล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับผม ก็บวกกันไปเหมือนบวกกันไปนะครับแบบเมื่อกี้นะครับโป๊ะ ตอนนี้ครับผม Mihawk เลเวลสี่นะครับผม damage อยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนแปดหมื่นสามพัน ครับ ต่อมาครับผมขั้นที่ขึ้นขั้นห้านะครับ ตอนนี้คือขั้นสี่นะครับ ขั้นสี่ตอนนี้ damage อยู่ที่เท่าไหร่ครับ damage อยู่ที่ประมาณ ห้าล้านห้าแสนแปดหมื่นสามพัน นะครับผมทุกคน ถ้ากดเราอัพตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะเพิ่มนะครับผม ตรงนี้นะจะเพิ่มประมาณ สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่น นะครับผม ก็เราบวกไปครับ โป๊ะ ตอนนี้ damage จะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ดล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพัน ครับ ตรงนี้นะครับไม่ได้ buff นะครับ ตีต่อหนึ่งฮิตนะครับ นี่ฮะ สิบเจ็ดล้านสามแสนครับ ถ้าเราอัพนะครับผมขั้นต่อไปนะครับขึ้นนะฮะใช้หนึ่งล้านนะครับ ตรงนี้จะเพิ่มประมาณ สิบล้านสี่แสนสามหมื่นครับผมก็อัพไปเมื่อกี้ สิบเจ็ด ล้าน บวกอีกประมาณ สิบ ล้าน damage จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนหกหมื่นสี่พัน damage ต่อ ห้า วินาทีนะครับผมก็คือโคตรแรงนะครับผม ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ คือมันเกือบมันมันเกือบคีระเลยนะ มันครึ่งหนึ่งของคีระยังไม่ buff เลยนะครับ ตอนใส่ orb นะ อันนี้คือเลเวลอยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับผม และถ้าสมมุติตรงนี้นะครับผม ตัวนี้ได้ buff นะครับ ยี่สิบเจ็ด ล้านเนี่ยได้ buff อยู่ damage จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบสาม ล้านครับ แปดสิบสาม ล้านครับทุกคน นี่แหละฮะ ถ้าสมมุติว่าตัวนี้ buff ด้วยนะครับ แปดสิบสาม ล้าน ผมบอกเลยว่าค่อนข้างโกงเลยทีเดียว คือมันขั้นแบบโกงสูงสุดเลยดีที่มันไม่ได้ใส่ orb นะครับผม ถ้ามันใส่ orb มันโกงนะครับ ยิ่งถ้ามันเป็นระยะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เหมือนเมื่อก่อนด้วย แล้วก็ตีสี่วิด้วยนี่ผมบอกเลยว่าโกงมากๆนะครับ อ่าฮะ นี่คือ Mihawk นะครับผม ถ้าสมมุตินะครับ What if มันสามารถใส่ orb ได้ ออฟของ Mihawk 5 ดาวได้ ตัวนี้คือโกงแบบ คือ All Star พังแน่นอน นี่ครับ ถ้าสมมุติเราวางตรงนี้นะฮะ สมมุติว่าเราวางตรงนี้นะครับผม มันก็จะตีแบบครอบคลุมเลยทีเดียวนะครับ แต่ว่ามันไม่ตีตัวนี้นะ ก็แล้วแต่นะครับว่าเราขยับมาตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะครับผม มาขยับมาตรงกลางตรงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะตีตรงนี้ได้ ตีตรงนี้ถึงนะครับผม ก็แนะนำว่าวางตรงนี้น่าจะดีกว่านะครับผม เนี่ยแถวๆนี้น่าจะดีกว่านะครับ ประมาณนี้ฮะ ผมไม่อยากจะคิดเลยนะครับ นี่คือเลเวลหนึ่งร้อยสามเองนะครับ ถ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จะเท่าไหร่ ใครที่ว่างสะดวกก็ลองคำนวณดูนะครับว่า Mihawk เนี่ย ถ้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ใส่ orb เนี่ย damage จะอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมก็ไม่นั่งคำนวณมาผิดๆถูกๆนะครับผม ถ้า damage ผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับ ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ แก้ไขกันได้นะฮะ แล้วก็ใครที่คิดเห็นยังไงกับ Mihawk นะครับ ถ้าใส่ orb มันโกงนะครับผม ก็ลองคอมเมนต์ดูว่าเอ้ยพี่แม่งโกงจริงว่ะ All Star คงพังอะไรอย่างงี้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับ ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม ไว้เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับผม วิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น Mihawk 6 ดาวไม่สามารถใส่ orb 5 ดาวได้นะครับ ก็มาคำนวณเล่นๆนะครับ ขำๆกันไป เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ